สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครฮาสุมิชุดพละนะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่แจกฟรีในกิจกรรม Get Set Go ของเกมนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยแจกให้ถึงปืน 5 เอ้ย ไม่ใช่ 5 ดาวปืน 3 นะครับ เลยทีเดียว ก็คือ เหมือนช่วงก่อนหน้าเนี้ย ผมไม่ค่อยได้ตามนะ อันนี้ผมจำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะ แต่เหมือนกับว่ามันมี บั๊กที่ทำให้ผู้เล่นฟาร์ม ของรางวัลอะไรได้สักอย่าง แล้ว อันนี้ไปถึงเซิร์ฟญี่ปุ่นนะก่อนหน้าเนี้ยแล้ว เกมเขาริบของรางวัลคืนมั้ง แต่สุดท้ายเกมเขาก็ประกาศชดเชยนะครับ ก็คือแจกให้ ผู้เล่นทุกคนได้รับ 5 ดาวปืน 3 ไปเลยนะครับ มันก็เลย เราพวก ผู้เล่น global ก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยนะ ตัวละครนี้นะครับเป็นโจมตีสีฟ้านะครับเกราะฟ้าเป็น dealer แล้วก็เป็น striker ที่เป็น damage dealer นะยืนหลังนะครับ พื้นที่ที่ถนัด จะเป็นค่อนข้างถนัดนะครับ ก็คือกลางแจ้งแล้วก็ในอาคาร มาดูกันที่ skill นะครับ skill จะแปลกแปลกกว่าชาวบ้านเขาอย่างมากนะครับ skill อันนี้ที่เรียกว่า 5 จะทำ damage เอาขั้นพื้นฐานนะทำ damage ไป 159% นะครับใส่เป้าหมาย 1 เป้าหมาย โดยที่ค่า cost เนี่ย มันจะตั้งต้นที่ 3 ก็คือ cost 3เนี่ยใส่ใช้ skill ได้แล้ว แต่ว่า ถ้าคุณดอง cost ไว้ถึง 4 หรือ 5 เนี่ย ก็ใช้ skill ก็ใช้หมดอยู่ดีนะครับ ซึ่งค่า cost ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นถ้าเกิดกดใช้ skill ตอน cost 4เนี่ย ก็จะได้ความเสียหายเพิ่มเติมอีก 30% นะครับ ถ้าเป็น cost 5ก็เป็น 60%นั่นแปลว่า1 cost เนี่ยจะเพิ่ม damage 30% นะครับ สูงสุดจะเป็น 5 cost ก็คือเพิ่มเป็น 60%นั่นแปลว่าจะทำ damage ได้ 919%สูงสุดนะครับ แต่ว่าจะมีตรงนี้ครับ แถวเนี้ยที่น่าจะงงกันหลายคนนะผมก็งงเหมือนกันผมเลยไปอ่านข้อมูลมา อันเนี้ยความหมายของบรรทัดนี้คือ ถ้าคุณใช้ตัวละครอื่นช่วยลดค่า cost ให้ฮาซูมินะครับ โบนัส 30% พวกเนี้ยหายไปทันที แล้วมันจะไปคิด damage จาก damage ตั้งต้นนะครับ 859%เสมอ เพราะงั้นตัวละครนี้ไม่เหมาะกับการเล่น combo กับ ตัวละครที่สามารถลดค่า cost ได้ ควรจะใช้ค่า cost ที่ 5 เพื่อให้เกิด damage สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อ่ะอันนี้น่าจะไขข้อกระจ่างกับใครหลายๆคนต่อมานะครับ skill พื้นฐานนะครับสร้างความเสียหายนะครับที่เลเวล10ถึง 470% ใส่เป้าหมาย 1 เป้าหมายทุกๆ 25 วินาที แล้วก็ skill ติดตัวนะครับเพิ่มค่า cri ขึ้นนะครับ ที่จริงถ้าไม่ได้อัพดาวเนี่ยไม่ได้อัพดาวให้ปืนนะครับก็จะเป็น 26.6% แต่ถ้าเกิดมีอัพดาวให้เป็น ปืน 2 ด้วยนะครับอัพปืนไม่ใช่อัพดาวอัพปืนให้เป็นปืน 2 เนี่ยก็จะเพิ่มค่า cri ขึ้นมาอีกนะครับ190นะ ต่อมานะครับ skill รองนะครับ จะทำ damage เพิ่มเติมนะครับ ที่เลเวล10 41.5% เมื่อโจมตีใส่เป้าหมายขนาดใหญ่ก็คือพวก raid boss นั่นเองนะ ก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ แจกฟรีนะครับแต่ว่าถ้าพลาดช่วงกิจกรรมไปแล้วก็รอ rerun น่าจะนานอยู่เป็นตัวละครที่ผม มองเห็นว่าควรจะอัพนะ โดยเฉพาะของ พวกวัตถุดิบในการอัพเนี่ย ได้จาก เกมเนี่ยแจกมาให้นะครับไอ้พวกไอ้เศษตัวละครเนี่ยให้มาเต็มๆเลยคือถ้าเกิดไม่อัพมันก็เหมือนเราไปดองไว้เฉยๆไม่ได้ใช้งานผมว่าอัพไว้ดีกว่าแล้วก็ตัวละครนี้ทำ damage ได้ดีนะครับ ตรง raid boss ที่เป็นเกาะฟ้าได้โดยเฉพาะตอนนี้บอสกอสเนี่ย ก็ทุกคนก็ใช้ฮาซูมิกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยไปเจอกันที่ raid boss กอสระดับ Insane นะครับทีม2นะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ raid boss กอส Insane นะครับทีม2นะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับคือไม่ได้มาทำไกด์ลง raid boss นะแค่เอาตัวละครมาลงให้ดูนะครับว่า skill เป็นยังไงนะ ลุยกันเลยซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านอยู่แล้วด้วยเพราะผมบอกไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่าผมคิดว่าผมไม่ผ่าน Insane จากที่ลองมาหลายๆครั้งนะครับ แต่ตรงนี้ก่อนอื่นเลยผมจะเริ่มตีตรงฝั่งขวาก่อนเลยโดนด้วย ว่าถูกตัวก็เป็นอัน จบนะครับ ผมปักธงตรงนี้แล้วกัน
感謝します。
โอเค ไปลุงโฮ จากนั้น วากาโมะ แล้วก็ ตรงหมวกเนี่ยผมไม่สนใจนะ ผมไม่ใส่ใจนะครับเพราะว่ามัน เสียเวลาที่เราต้องมาคอยเช็คว่า ไหนเราต้องหลบอันนี้ค่าคอร์ส5แล้วผม buff อาโกะด้วยนะออก
こんな時こそ深呼吸。
ครับ ปาบ นี้ยืนอยู่ตรงขอบเหลืองได้อยู่มั้ง ไม่โดนนะครับ แล้วก็ลืมตะกี้คือผมลืม ไอ้นี่ไง ลืมล็อกเป้านะครับตัวไหนวะ น่าจะตัวกลาง ใช่ด้วย ปักธงทันไหม ทันอยู่
どう？涼しい？
逃がしませんわ。どうかな。
โอเค
集中。
เหมือนเดิมแล้วก็จะดองไว้ ก็ให้เครดิตนิดนึงนะครับคือ วิธีการเนี่ยผม
準備は万
ก็หาข้อมูลมาแล้วก็ไปเจอช่องตาแมวนะครับ Hot Spring Cat นะครับ
こんな時こそ深呼吸を。
ด้วย รู้สึกว่า ผมว่าของช่อง นี้น่าจะโอเคได้อยู่ ทีนี้รอมันผายมือใช่ไหมรอมันยกมือตอนมันกำลังจะ แวบไปนะครับเตะทีไปปาบ ตัวนั้นโอ้แม่งเลย <laughs> ฝั่งซ้ายว่ะ ไม่เป็นไร ก็นั่นแหละ เราไม่ได้กะว่าจะผ่าน ขนาดนั้นเอาผ่านได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ผ่านก็ช่างมันนะ
集中。
ยังไม่ลืมใช้ของลุงโฮไงคลิปหาย มันติดตันอยู่อะ แต่เราต้องวนไอ้นี่แหละ ควรจะวนไว้ก่อน เนี่ย วงแดงแม่งไกลไกล ซึ่งกว่ากะโมะไม่น่ารอดหรอวะเฮ้ยกากะโมะไม่ตายเหรอ เป็นไปได้อย่างไร นั้นรอเลย เฮ้ยหรือว่าเราจะผ่าน แต่อันนี้มันเป็นฝึกซ้อมไงชิบหาย ผ่านไปแล้วไงวะ ผ่านไปก็เท่านั้นนะ
あとはお任せしますね。
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวตายผ่านไหมผ่านอยู่
集中します。
ออกคอนห้าตะกี้อาโกบัฟไปแล้วใช่ไหม
集中。集中。
เฮ้ย ผ่านเหรอ ผ่านในโหมดฝึกซ้อมขอบคุณครับ เฮีย
みんなのおかげだよ。
กูเล่นเองตั้งนานกูไม่เคยผ่านเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ลองเองอีกรอบนึงเผื่อว่าจะผ่าน มาดูแต้มกันนะครับดู damage กัน แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือได้ buff อาโกะด้วยนะครับแล้วก็เอามาใช้เมื่อคอร์ส5ด้วยนะครับแล้ว damage ก็เอาตามที่เห็นเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีทุกคนครับ